ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้มี ก๋วยเตี๋ยวเลี้ยง
โอ๊ตไก่ทำไมเหลือหนึ่งยายน้อย
มีทางก๋วยเตี๋ยวไก่มีทางก๋วยเตี๋ยวหมูใช่ไหม ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเตี๋ยวไก่ ไก่มะระตาตีอยากกินไก่มะระแม่ค้าจัดให้
เดี๋ยวยายนั่งกินก่อนเด้อ
เดี๋ยวนางกินก่อนแซ่บบ่
แตงไทย
แตงไทยถั่วดำโอ้แตงไทยเหนียวดำ คุณแม่มอนสวัสดีค่ะวันนี้คือคืนมาใช่ค่ะแม่มอน ยายแซ่บบ่ยาย ยายยายกินข้าว ทีมงานทีมงานสว โอ้ โอ้คุณยาย แอดันให้เนื้อยาย ยายบัวลอยอู้ทำไมสวยจังเลย Happy birthday นะคะใช่ไหมวันเกิดยายใช่ไหม Happy birthday ยายบัวลอยค่ะโอ้ยมานานยายหิวหรือยังเนาะ เดี๋ยวค่ะ
ไปแล้วเด้อ
โอเคเบิกได้เลยว้าวว้าว วันนี้คุณยายครบรอบเท่าไหร่อ่ะ
ห้าสิบหกปี
ห้าสิบหกปีแล้วนะคะ
ตั้งแต่กลับงานช้างนี่เพิ่งออกจากบ้านครั้งแรกเลย
มาร่วมงานนะคะน้องเป้าเป้า
ยายบัวลอยจัดเต็ม
ยายเขาจัดเต็มมาอยู่แล้วยาย เคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่งโอ้หนูเล็กหนูแดง หนูแดงหนูแดง
มาทั้งหมดกี่เชือกแล้วอ่ะ
ไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อน ยายจ๋าหน่อยแม่แนนซี่เดี๋ยวเสียบแบตกันนะคะบักพร้าวเด้อผู้ใดจะเมาบักพร้าวสองร้อยกว่าหน่วยเลยนะวันนี้
พี่แนนซี่ไง
อ๋อคุณแม่แนนซี่สองร้อยยี่สิบเก้าหน่วย เมื่อกี้ออกไปกี่หน่วย
หก
หกเหลือสองร้อยยี่สิบ
แม่แนนซี่ปิดให้หน่อย
ปิดให้หน่อยเออนั่นปิดให้หน่อยมะพร้าว
สู่ขวัญเปาๆ
ใช่แล้วของคุณแม่แนนซี่น่าจะหวานเนาะ มะพร้าวคงจะหวานมาก เออเอาเคลียร์โต๊ะตรงนี้เลยผม
ไม่ได้กินข้าวต้มมาเนี่ย
พาใครไปเหรอกินไหมลูกต้มยาย
ข้าวต้มยายยายยายทำให้เปา
Grandma elephant yes ค่ะมาดาม แม่ยายเฝ้ามะพร้าวไม่ยอมไปไหนเลยยายกินไหมมะพร้าวยายกินไหมโอ้
เมื่อกี้หกลูกของแม่บี
วันนี้ต้องได้เหมานะวันนี้
รอพี่แนน
สองร้อยกว่าเหลือสองร้อยยี่สิบสามนะบุ้ม มะพร้าว
อยู่รอพี่แนนซี่อยู่
แม่ยายเฝ้ามะพร้าวอ่านในคอมเมนต์เดิม โอ้ตาบุ้มยืมหน่อยสักใบ
นับให้หน่อยมีกี่เชือก
นับไม่หน่อยมีเยอะขออีกไม่ได้เปล่ายืมก่อน ยืมติดตัวก่อนนะ บุ้มไปนับช้างหน่อย อย่าไปไหนนะช่วยงานก่อน ทุกหน่วยเป็นเหตุยืนเฝ้ามะพร้าวแล้ว <laughs> หกหน่วยอ๋ออยากกินไหมถามว่าพอไหมอู้อย่าถามว่ากินไหมพอไหมใช่ไหมพ่อ คอมเมนต์แอปแดงก็ไม่ขึ้นนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าน อาจจะอ่านช้าบ้าง เอ้ยเดี๋ยวป้อนผลไม้เดี๋ยวมีคุณแม่ทิพวรรณเมื่อวานนี้ท่านเมตตาห้าถุงเอายังไงดี จะป้อนตอนไหนดี เออป้อนตอนรวมกันดีกว่าเนาะมีผลไม้จากคุณแม่ทิพวรรณ อ่าช่วยทีมงานช่วยกันแบบว่าอ่า บ้านนี้ไม่มีการเตรียมนะคะคุณแม่มาหน้างานกันเลยนะคะเตรียมกันหน้างานกันเลยทีเดียว ไม่มีเตรียมล่วงหน้า อ่ะดูคุณยายคนสวยรอไปก่อนนะคะ นับช้างให้หน่อยกี่เชือก สวัสดีจ้า ตาทองเชิญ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  ไหนยายกล้วย
ยายกล้วยนอกไปกล้วยเท่ายืนอยู่ไหนวะ
บอก จ้าเด้อเชิญเด้อไหนตาตีไปไหนตาตีรับแขกหน่อยตาตี รับแขกด้วย
อ่า
Grandma yes ค่ะมาดามอ่า today อ่า birthday grandma บัวลอยค่ะ today birthday
ไม่ได้เก็บไว้ตรงห้าหมื่นเอาไว้ใช้ไงเดี๋ยวหนูค่อยไปหักใช่ไหมล่ะ
ให้เชือกเหรอ
ไม่ไม่อันนี้เน้นให้แม่
อ๋อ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 
เพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาเงินสดให้ พี่ติดแนนเตรียมเงินสดมาด้วยแล้วก็เงินโอนมาด้วย
ทำไมเอาเงินสดมาพี่กินมานี่เหรอ
ไม่มา ก็เน้นได้เงินสดมาไง
อ๋อได้เดี๋ยวเอาไปเข้าบัญชีให้
อืมเน้นเอาเงินสดมาหกแสน
ได้ได้
ก็เงินโอน
มาดาม today birthday ยายอ่า birthday grandma อ่าทีมงานมาช่วยจัดผลไม้ว่ะมาช่วยจัดหญ้าว่ะ
จ้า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 
เอาเสียบให้หน่อย birthday birthday เมื่อวานนี้ก็ birthday ลำไย อ่ารวม เมื่อวานนี้ birthday ลำไยวันนี้ยายบัวลอย จ้ะ
เราต้องโทรไปเช็คก่อน
เพราะแม่เปิดอยู่แล้ว
บอกยี่สิบ
Birthday ยายมารุมาแล้วก็ beautiful มาดามจ๋า coconut <laughs> I have many many coconut เออมาดาม <laughs> มาดาม I have many many coconut <laughs> two hundred twenty two hundred twenty อ๋อ <laughs> many many coconut นะ Grandma want Grandma want eat coconut <laughs> แม่ดูโอ้ยาย
เห็นเปิดฝาลัง
Grandma want eat coconut มาดาม
เห็นเปิดฝาลัง
มาดามจ๋า Grandma want eat birthday birthday เออให้ยังพี่แจม <laughs> มาผ่าเด้อบักพร้าว แลนมา จัดอะไรให้แม่กินตัวนี้เลยพวกเอาน้ำมันเริ่มมาเสิร์ฟ นี่แหละโต๊ะตรงนี้เลย นี่อ้อยกินได้เลยเด้ออ้อยนี่อ้อยกินได้นี่ที่เหลือนี่ อ้อยกินได้ ไม่ถอยละ อุ้มยายเลยพ่อ <laughs> อ้อยอ้อย